สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ <laughs> มื้อนี้มาพบกับช่องสาวครูเพชรจ้า สาวครูอาสาบ้านนอกเนาะ มาพบกับวิถีชีวิตแบบลูกชาวนาของแบบวิถีชีวิตแบบสาวครูเพชรเนาะ ว่าเฮ็ดอีหยังเนาะ อยากให้ติดตามชมแหน่เด้อ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะ เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปมานี่ 2 มื้อแล้วพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งกะฝนกะตกเนาะ กะไปอยู่ไปยามปลาตอกปลาตอนนี่ คันสิถ่ายกะย้านว่ามันซ้ำๆ กันเนาะ แต่ว่าบ่ได้ลงหลายกะย้านว่า <laughs> หลงกันลืมกันเนาะ สิบ่ติดตามกันเนาะ อันนี้มาถ่ายมื้อนี้ตั้งแต่วานนี้พุ้นแหละพี่น้อง เพราะว่าสาวครูเพชรกะฝนตกเนาะ พายุเข้าลาวเนาะ กะพอดีว่าสาวครูเพชรก็ได้ช่วงฝนตกเนาะ หลายคนก็สิอยู่เฮือนอยู่ซาน แต่ว่าช่วงฝนตกสำหรับสาวครูเพชรนี่แม่นโอกาสดีเนาะ เพราะว่าฝนตกมันจะบ่ฮ้อนเนาะ สาวครูเพชรก็ได้มาซาวนา มาป้านคันนาเนาะ ป้านคันนาแคมดอนนี่แหละ นี่เนาะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ เฮือนนี่แหละ เฮือนก็อยู่ทางหลังหั่นเนาะ เฮือนก็อยู่ทางหลัง มาป้านคันนาอยู่แคมดอนนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกเนาะ เฮาป้านคันนามันก็สิบ่แดดฮ้อน เหื่อก็บ่ออกเนาะ เย็นสบายเนาะ เพราะว่าวิถีชีวิตของลูกชาวนาของสาวครูเพชรเนาะ เพราะว่าคนอื่นก็สิอยู่ไฮ่อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ ฝนตก แต่ว่ามันเป็นโอกาสดีเนาะ หลายๆ คนก็บ่แม่นว่าสิว่ามาถ่าย เวลาถ่ายจั่งเฮ็ดเนาะ แม่น ถึงสิบ่ถ่าย สาวครูเพชรก็เฮ็ดเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ ทุกๆ ปีก็ป้านไว้เนาะ แต่ว่าบางคนเขาก็สิเซาแล้วแหละ ชาวไร่ชาวนาแบบใช้มือ ใช้แรงงานคนเนาะ เขาใช้แรงงานรถ ใช้รถไถเถิก หรือว่าไถเฮ็ดเป็นไฮ่นาโลด แต่ว่านาสาวครูเพชร หรือว่าเฮือนสาวครูเพชรยังบ่ทัน บ่มีเงินมีคำว่าสิไปจ้างเขามาไถเนาะ ก็ได้เฮ็ดเอง ซาวเทื่อละไฮ่สองไฮ่ แต่ละปีก็ซาวเทื่อละไฮ่สองไฮ่เนาะ ก็ได้ไปเฮ็ดไป บ่ว่าหยัง เฮาก็บ่ได้หนักบ่ได้หนา แล้วเฮาก็เคยเฮ็ดมาแต่น้อย มันก็คุ้นเคย ก็บ่ได้เมื่อยบ่ได้หยังเนาะ โอกาสดี ฝนตก คือมื้อวานนี้ฝนตกกะ ไผก็บ่ได้ไปไสเนาะ อยู่เฮือนก็ได้ให้แม่ใหญ่ภูแล้วก็ป้าแก้วเอาหลานให้เนาะ เอาเซนตา ก็ได้มาป้านคันนา แล้วมื้อนี้สิเอาไม้นี่ปัก แต่เริ่มแต่ตอนป้านทำอิดว่าสิป้านได้หลายส่ำใดเนาะ ไป เริ่มป้านไปเลยพี่น้อง เริ่มป้านเข้ามาในโพดได้เด้นี่ การซาวนานี่พี่น้อง สาวครูเพชรเฮ็ดคู่ปีเนาะ บางปีกะถางป่าออกก่อนเนาะ ปีกายนี่สาวครูเพชรถางป่าออกแล้วก็ขุดตอออกเนาะ ปีนี้มันก็ได้เป็นเดิ่นกว้างแน่นี่ ก็ได้ ปีนี้ได้มาป้านอันนั้นคันใส่เนาะ ปีหน้าก็สามารถลำข้าวได้เด้อพี่น้อง ຊິເລົ່າຄວາມຫຼັງພີ່ນ້ອງ ນາທົ່ງນີ້ເປັນມູນຂອງແມ່ເນາະ ເປັນມູນຂອງແມ່ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນໃຫ້ແມ່ເນາະ ປະມານ 30 ກວ່າໄຮ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຕອນເພິ່ນໃຫ້ເນາະ ນາທົ່ງນີ້ຊິເປັນໄຮ່ນາຢູ່ປະມານ 10 ກວ່າໄຮ່ ນອກນັ້ນຈະເປັນປ່າພີ່ນ້ອງ ເປັນປ່າອັນນັ້ນເນາະ ເປັນປ່າດົງດິບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຄາວຍັງນ້ອຍໆເນາະ ພໍ່ແມ່ກໍພາມາສັບມາຊາວນາທົ່ງນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະປີຊາວໄປແຕ່ລະປີ ແຕ່ລະປີ. ແຕ່ກີ້ແຮງພີ່ນ້ອງ ມີຈົກກາແຂ້ດວງດຽວເນາະ ມີຈົກກາແຂ້ດວງດຽວທີ່ວ່າຊາວນາໄດ້ເປັນທົ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ກະຊິຂຸດເປັນກ້ອນດິນໄວ້ເນາະ ຂຸດເປັນກ້ອນດິນ ກ້ອນດິນໄວ້ຊີ້ ລູກກະຊິມາໂຈມເອົາກ້ອນດິນທີ່ພໍ່ຂຸດມາລຽນເຮັດເປັນຄັນນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຄູເພັດກະໄດ້ຊາວນຳພໍ່ນຳແມ່ ມີຈົກລວງໜຶ່ງ ພ້າລວງໜຶ່ງເທົ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງ ຊາວນາແຕ່ກີ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ມີດົວສວນຄືແຕ່ກີ້. ຈົກລວງໜຶ່ງ ຈົກກາແຂ້ລວງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະພ້າລວງໜຶ່ງເນາະ ມາໄວ້ພັນ. ພໍ່ກໍຊິຂຸດເປັນກ້ອນເປັນກ້ອນໄວ້ ກ້ອນຂີ້ດິນ. ລູກແຕ່ລະຄົນກະສາວຄູເພັດ ນ້ອງຊາຍ ບ່າວເລັດເນາະ ນ້ອງສາວ ສາວຄູເພັດກັບບ່າວເມົາດິວຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກະສາວເກດ ບ່າວເບີ ຈັ່ງຊິທັນໄດ້ເຮັດ ເພາະວ່າຍັງນ້ອຍຢູ່ເດ້. ວ່າແຕ່ຝົນຕົກ ຍາມເດືອນ 9 ເດືອນ 10 ແນວນີ້ ພໍ່ກໍຊິວ່າ ໄປສູ້ໆ ໄປຫຼິ້ນນ້ຳຝົນ ໄປຫາປ້ານຄັນນາ. ລູກກໍຊິພາກັນມ່ວນເດ້ ໄດ້ອາບນ້ຳຝົນນຳພີ່ນ້ອງ ໄດ້ປ້ານຄັນນານຳ ລອຍນ້ຳໄຮ່ນາ. ອັນນັ້ນ ຂົນດິນເມື່ອຍແລ້ວກໍໄປລອຍນ້ຳໄຮ່ນາ ລອຍນ້ຳໄຮ່ນາແລ້ວ ມາຂົນດິນຕໍ່. ພໍ່ກໍຊິຍົວະ ໄປ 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 ໄປຫາອາບນ້ຳຝົນສູ ໄປປ້ານຄັນນານຳກູ. ພວກລູກໆກໍມ່ວນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊາວນາຈົນວ່າໄດ້ເປັນທົ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນໄດ້ເປັນທົ່ງແບບວ່າ ໄດ້ເຂົ້າເປັນເທົ່າໃດ 80-90 ສອບເນາະ ຕັ້ງແຕ່ນາ 10 ກວ່າໄຮ່ ຊາວເລີຍຈົກກາແຂ້ດວງດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະແຕ່ລະປີກະຊິສັບຊິຊາວໄປໃຫ້ມັນໄດ້ເປັນໄຮ່ ໄຮ່ໜຶ່ງສອງໄຮ່ກະເອົາ ພໍລະວ່າເປັນໄຮ່ນາເພີ່ມກັນໄປພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ຄາວຍັງນ້ອຍຮູ້ສຶກວ່າ ໂອ້ຍ ມ່ວນແທ້ເດ້ ປ້ານຄັນໄຮ່ຄັນນານຳພໍ່ ເຮັດ ໃຫຍ່ມາກະເຮັດຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ໄປຢູ່ໄທມາ ໄປຢູ່ໄທ 7-8 ປີ ກັບມາບ້ານສາວຄູເພັດກະເຮັດຄືເກົ່າ. ບໍ່ໄດ້ວ່າ ອຸ້ຍ ເຮັດບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຮັດບໍ່ເປັນ ວຽກໜັກ ບໍ່ເຄີຍວ່າ ເຮັດຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແນວເຮົາ ຂຶ້ນກັບເຮົາແຫຼະນະ ມັນຢູ່ໃນຕົວເຮົາແຫຼະ. ອັນວ່າເຮັດບໍ່ເປັນ ເຮັດບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນຂໍ້ອ້າງຊື່ໆດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກະສຸດແລ້ວແຕ່ວ່າ <laughs> ໃຜເຮັດໄດ້ກໍເຮັດ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງຊະຂອງໄຮ່ຊ້ຳ. ຮ້ອນຫຼາຍ ຮ້ອນຫຼາຍ ຝົນບໍ່ຕົກ. ຈັ່ງວ່າເວລາຝົນຕົກ ສາວຄູເພັດມັກມາປ້ານຄັນນາ ມັນບໍ່ຮ້ອນ ເຫື່ອກໍບໍ່ອອກເດ. ອັນນີ້ຝົນບໍ່ຕົກ ມາປ້ານຄັນນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫື່ອກໍອອກ ໜ້າກໍແດງຈຶ່ງຄຶ່ງຢູ່ຄືດາກລິງນີ້ <laughs> ໜ້າແດງ ຝົນບໍ່ຕົກຮຳເນາະ ເຫື່ອກໍອອກຫຼາຍ ໜ້າກໍແດງ ສ່ຳດາກລິງເອົາໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາຫຍັງກໍບໍ່ງາມ ທາຫຍັງໃສ່ຫຍັງກໍບໍ່ຂາວຄືເຂົາດອກ ເພາະວ່າເປັນຄົນມັກອອກແຮງງານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກແຮງງານກໍອອກແນວໜັກຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຟັນໄມ້ໄຫງ່ຄອນ ປ້ານຄັນໄຮ່ຄັນນາໄປເດ້ ທາຄຣີມໄປກໍບໍ່ຂາວ ກໍໄດ້ບໍ່ຄ່ອຍທາຊ້ຳ <laughs> ປາໜ້າດຳຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ຍາມວຽກຍາມງານແດ່ແຮ່ງບໍ່ເອົາຄຣີມເຂົ້າໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາໄປກໍບໍ່ໄດ້ ຕັດກົກເຂົ້າກົກນ້ຳແລ້ວ ບໍ່ມີວຽກໜັກເຮັດກໍຊິຊື້ຄຣີມມາໃສ່ນຳເຂົາແດ່ຈັກໜ້ອຍ. <laughs> ແຕ່ຕອນນີ້ບໍ່ໄດ້ຊື້ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ໜ້າກໍໄດ້ດຳຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເບິ່ງກັນເລີຍພີ່ນ້ອງວ່າຊິແລ້ວເປັນຄັນບໍ່ມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ປາດ ພີ່ນ້ອງ ຄັນພໍ້ກ້ອນຄຳຊ່ຳນີ້ກໍຄົງຊິດີເນາະ ຄົງຊິວິດທຸກວິດຍາກ. <laughs> ໂອ້ຍ ແຕ່ກີ້ມາປ້ານຄັນນາພໍ່ມັກເວົ້າ ໂອ້ຍ ຂຸດ ຂຸດລູກຂຸດ ເພື່ອພໍ່ໃຫ້ຄຳໃຫ້ເງິນ. ແຕ່ຄາວບູຮານເພິ່ນຝັງໄວ້ ອາດຊິແມ່ນດິນເຮົາກໍໄດ້ເດ້ ເພິ່ນຝັງໄວ້ນີ້ ແຕ່ຄາວແຕ່ກີ້ຫົວ <laughs> ພໍ່ຍົວະລູກ ລູກກໍຊິຂຸດ ຊິປ້ານຄັນນາເນາະ ເພື່ອພໍ່ໃຫ້ເງິນໃຫ້ຄຳ ພໍ່ວ່າ ແຕ່ຄາວບູຮານເພິ່ນເອົາໄປໄວ້ມັນໜັກ ເພິ່ນຝັງໄວ້. <laughs> ພໍ່ລາວກະ ຜູ້ເປັນພໍ່ກະຊິມີແນວມາຍົວະລູກໃຫ້ເຮັດເນາະ ໃຫ້ເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ສາວຄູເພັດເປັນຄົນຕະຫຼົກ ສາວຄູເພັດເອງກໍເປັນຄົນຕະຫຼົກຄືພໍ່ ເປັນຄົນແບບວ່າເວົ້າຫົວເລີຍ ບໍ່ຜິດບໍ່ຮ້າຍໃຜພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມັກຮ້າຍອີກນະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້ານບໍ່ແລ້ວຊ້ຳເນາະ ຄ່ຳກ່ອນ ຕາເວັນຊິຕົກດິນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳແລ້ວ ຊິເມືອກ່ອນ ເພາະວ່າຊິໄປຫົດກົກບັກເຂືອບັກພິກອີກເນາະ. ຍັງປະມານຄື 10 ແມັດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຕີແຕ່ໝ່ອງສາວຄູເພັດປ້ານໄປຫາຫຼັກຫັ້ນເນາະ ຫຼັກສີ່ເກເລຢູ່ຫັ້ນ ບໍ່ໄຫວເນາະ <laughs> ມັນຄ່ຳເລີຍ ແດດກໍຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພັກສວດໜ້ອຍໜຶ່ງກໍເຫື່ອແຕກ ອັນນັ້ນ ນັ່ງພັກຜ່ອນ. ມາເບິ່ງກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງແຕ່ໝ່ອງຫຼົວໄປຫາບ່ອນທີ່ວ່າສາວຄູເພັດປັກຫຼັກໄວ້ເນາະ ຄືວ່າຍາວເຕີບເນາະ ຄືວ່າໄດ້ຢູ່ປະມານອັນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຍາວເຕີບເນາະ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ສາວຄູເພັດເລີ່ມປ້ານເນາະ ແຕ່ຫຼັກນີ້ໄປຫາໝ່ອງທີ່ວ່າຫຼົວປັກຢູ່ ຖືວ່າຍາວເຕີບເນາະ <laughs> ບໍ່ໄດ້ສຸດຄັນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນນາຜູ້ຍິງປ້ານບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ ແຕ່ກໍພໍກັນ ພໍເກັບກັບ ພໍເກັບກັກນ້ຳຢູ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄຫວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳແລ້ວ ຕາເວັນຊິຕົກດິນນະພີ່ນ້ອງ ຊິກັບເມືອກ່ອນເນາະ. ອັນເດ ທີ່ວ່າສາວຄູເພັດປ້ານເນາະ ເປັນໄຮ່ໆລົງໄປ ລວມທັງໝົດ ລວມເຖິງຕອນປ້ານຢູ່ນີ້ກໍພໍດີ 6 ໄຮ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ໄກ ແຄມໄຮ່ແຄມເຮືອນຕົວເອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ແລ້ວຊ້ຳພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳກ່ອນເນາະ ຊິກັບເມືອກ່ອນເນາະ ຟ້າວໄປຫົດຕົ້ນບັກພິກບັກເຂືອເນາະ ເພາະວ່າເຫຼືອແຕ່ປ້າແກ້ວກັບແມ່ໃຫຍ່ພູຢູ່ເຮືອນເນາະ. ແມ່ໃຫຍ່ພູກໍຊົງຊິໄປເອົາຄວາຍເຂົ້າແລງ ປ້າແກ້ວກໍຄາແສນຕາເນາະ ວ່າຊັ້ນບໍ່ແລ້ວຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງປະມານສ່ຳໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ. ກໍມີແຕ່ວ່າຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດແຊແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບສາວຄູເພັດເນາະ. ເຫັນຂໍ້ຄວາມມາ ເບິ່ງເຂົ້າມາ ແລ້ວກະມີຫຍັງກະໃຫ້ຕິຊົມກັນໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຫັນຂໍ້ຄວາມໃຫ້ກຳລັງໃຈກະດີໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາມາດແບບວ່າເຫັນແລ້ວກະຢາກເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດແຊແດ່ເດີ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຕາເວັນຊິຕົກດິນແລ້ວເນາະ.